จากประสบการณ์ที่ผมลงไปพื้นที่และถามเรื่องปัญหาเด็กเยาวชนเนี่ยเนาะ จากสี่ภาคเนี่ยนะ สิ่งที่ผมได้และผมประมวลก็คือว่าสรุปออกมาเนี่ยเนาะสรุปออกมาเนี่ย ก็คือเอาข้อมูลที่เราพูดพูดกันทั้งหลายเนี่ยสรุปออกมาเนี่ยนะครับ เราก็จะพบเนี่ยว่าปัญหาและแนวโน้มของความรุนแรงของปัญหาของเด็กเนี่ยนะฮะ เรื่องความใจร้อน ไม่อดทน รักสบาย แล้วเราคิดต่อนะว่าความไปใจร้อนความอดทนความรักสบายเนี่ยมันส่งผลยังไงกับชีวิตเขาบ้าง นะมันไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหม นะ สอง นอนดึกตื่นสายติดโทรศัพท์ติดติดเกมติดเพื่อนเนาะอันนี้คล้ายๆเราดูอาการคนไข้นะ ว่าขณะนี้อาการคนไข้เนี่ยเราระบุอาการได้ไหม ไม่ช่วยงานบ้าน ไม่ชอบเรียนหนังสือไม่ทำการบ้านหนีเรียนก้าวร้าวมั่วสุมติดเหล้าติดยาทะเลาะวิวาทมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัย นะครับก้าวเราก้าวไปเนี่ยเนาะ นะครับรวมทั้งยาเสพติดอะไรของเราที่เราว่าเมื่อกี้เนาะ เป็นอาการอาการของเด็กถ้าเป็นคนไข้คือคนไข้มีอาการอย่างนี้เราตรวจพบอาการใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เราต้องถามต่อว่าไอ้การเหล่านี้เนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไร ถูกไหมฮะเวลาเราแก้เนี่ยเราแก้ที่เหตุเราไม่ได้แก้ที่ผล ถูกไหมนะเพราะฉะนั้นเราต้องสาวไปหาเหตุให้เจอเนี่ยว่าสาเหตุและความเชื่อมโยงอันแรกที่สุดเนี่ยคนใกล้ตัว เนาะ คนใกล้ตัวก็คือเรื่องของพ่อแม่และผู้ปกครอง นะพ่อแม่และผู้ปกครอง เด็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ใช่ไหมฮะนะ สองมุ่งเรื่องทำมาหากินไม่มีเวลาให้ลูก นะ สามไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูก เพราะว่าเด็กโตขึ้นมาเนี่ยสังเกตไหมตอนที่เราเด็กเราโตขึ้นมาเนี่ยเราจำเราเรียนรู้ผ่านใครอะ เราซึมซับจากคนใกล้ตัวใช่ไหม จากพ่อจากแม่จากใครที่เราชอบอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ซึมติดนะเรียนแบบเขาบ้างอะไรบ้างอะไรต่างๆนะ นะครับ ลูกจะให้ลูกเป็นยังไงพ่อแม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกนั่นแหละแต่ขณะนี้ยิ่งพ่อแม่มีเวลาอะไรต่างๆพ่อแม่ก็ลืมว่าตัวเองเนี่ยที่นะฮะเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเนี่ยขณะนี้เนี่ยตัวเองมองไม่เห็นว่าลูกกำลังมองตัวเองอยู่ ใช่ไหม เนาะ อยากให้เด็กอดทนเนี่ยพ่อแม่อดทนไหมอยากให้เด็กเรียบร้อยพ่อแม่เรียบร้อยไหม นะ ต่างๆนานาเนี่ย นะครับ เราไปดูเถอะเข้าไปคิดเราก็จะเห็นว่าถ้านะครับที่เราพูดเรามักพูดอยู่เสมอว่าเด็กนี่เป็นสำเนาถูกต้องใช่ไหม เด็กเป็นสำเนาถูกต้องของพ่อถูกต้องของแม่อะไรต่างๆพวกนี้นะความหมายมันก็คือว่านั่นแหละนะครับ นะมันเป็นสำเนาตั้งแต่ ดี เอ็น เอ มาแล้วนะ นะครับและพอมาอยู่ถึงเรื่องของไอ้สิ่งแวดล้อมและก็พฤติกรรมในบ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะ นะครับ ฝึกมาจากคนคนที่บ้านที่ส่วนใหญ่นะกิจกรรมในในในบ้านนั่นแหละทักษะชีวิตอะไรต่างๆพวกนี้นะ นะครับเวลาที่พ่อแม่ให้กับลูกนะแล้วก็ดูหนังด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันนะสอดแทรกอะไรต่างๆนะ นะครับนั่นนะเด็กเรียนได้มากที่สุดเลยนะ นะครับเด็กไม่ได้ชอบเรียนในชั้นเรียนหรอกนะ เนี่ยแต่ว่าพ่อแม่บอกไม่มีเวลา เนาะ ผมถึงบอกว่าตอนเล็กๆเอาใส่แหมตื่นเต้นดีใจ นะเดอะเอา นะลุกขึ้นนั่งได้แล้วปรบมือ <laughs> ดีใจ ยืนได้แล้วพูดได้แล้วอ้อแอเรียกพ่อเรียกแม่ได้แล้วอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ แต่พอมันพูดพูดไม่เป็นก็สอนใหญ่เลยแต่พอพูดเป็นมันถามไม่ให้มันถาม <laughs> นะ แล้วบางทีเนี่ย เด็กเห็นนะแม่ไข่ต้มไข่เนี่ย บางลูกทำไมมันติดเปลือกบางลูกมันไม่ติดเปลือก นะเด็กมันก็สงสัยถามแม่ แม่ตอบว่าไง ฮะ
ไข่กับไข่เก่า
เออ นะ แล้วถ้าแม่ไม่รู้อ่ะ
ก็ตอบไม่ได้เขาเขาให้คำตอบไม่ได้เขาก็จะพูดต่อไปเลยว่ากินไปเถอะถามทำไม
เออ แล้วทำไมไม่บอกว่าตอนนี้แม่ไม่รู้เลยเดี๋ยววันหลังแม่จะตอบนะ เออลูกถามดีจังเลยนะแม่ไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม แล้วทำไมไปบอกถามทำไมยุ่งวุ่นวาย เห็นไหม นะพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆของพ่อแม่ผู้ปกครองบางทีโดยไม่รู้ตัว นะ เราถึงต้องมีห้องเรียนพ่อแม่ไง เราอย่านึกว่ามันจะมีแต่ห้องเรียนเด็กอย่างเดียวนะขนาดนี้เนี่ยปัญหาใหญ่คือห้องเรียนพ่อแม่ ห้องเรียนผู้ปกครองอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่ต้องเอาชีวิตมาเรียนนะอย่าไปเรียนแบบเรียนในชั้นเรียนนะต้องเอาของจริงเอาชีวิตจริงอะไรต่างๆมาเรียนเหมือนอย่างพวกเราทำอยู่เนี่ยนะฮะ ผมถึงบอกว่าไม่เป็นตัวอย่างเลยถึงสอนไม่เป็น นะโดยเฉพาะวิชาชีวิตอย่างที่ว่าเนี่ย นะครับ เดี๋ยวนี้โรงเรียนทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เลยต้องไปเข้าไอ้โรงเรียนตำบลให้เด็กทำอะไรบ้างนะครับก็คือ อะไรนะสี่ห้าห้องจำได้ไหม ไม่รู้ใครไปเกี่ยวข้องกับโรงเรียนบ้าง ต้องฝึกเด็กหนึ่งห้องนอน ทำดีในห้องนอนฝึกนิสัยในห้องนอนตื่นมาต้องทำอะไรบ้างในห้องนอน สองห้องน้ำ นะต้องทำอะไรบ้างในห้องน้ำ สามห้องแต่งตัวสี่ห้องทำงานห้าห้องครัว อย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือพื้นที่การฝึกเด็กพื้นที่การเรียนรู้ของเด็กนะที่เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองในบ้าน ทีนี้ถ้าไม่ฝึกขึ้นมาแล้วเนี่ยเด็กมันฝึกวินัยตั้งแต่ตื่นนอนถูกไหมพับผ้าห่มไหมเก็บที่นอนไหม นะ แต่เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เนี่ยพอตื่นขึ้นมาก็โยนโครมเลยตัวเองก็เดินไปเลย นะ แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ติดมาจนโตดิพอโตแล้วจะไปแก้ง่ายเหรอ แล้วพอเด็กๆเนี่ยพอตอนที่เขาทำเนี่ย ไม่ได้ยากนะตอนที่เด็กๆและเด็กๆอยากจะทำนะสังเกตไหม พอเล็กๆเนี่ยสอนให้ทำอะไรทำนะแล้วถ้าเราฉลาดหน่อยเราก็รู้จักอ้าวดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวให้กินขนม <laughs> อะไรต่างๆเนี่ยนะขนาดสัตว์ไม่ใช่เป็นมนุษย์เขายังฝึกได้โดยการใช้วิธีนี้นะเราเห็นไหมที่เขาฝึกโลมาเขาฝึกอะไรต่างๆนะก็ฝึกจากการที่ทำไม่ดีลงโทษทำดีเขาให้รางวัล นะเพราะฉะนั้นเด็กก็เช่นเดียวกันเนี่ยถ้าเราฝึกตั้งแต่เด็กถ้ามันเป็นนิสัยแล้วมันไม่ได้เป็นความยากสำหรับเขาเลยนะ จริงหรือเปล่า นะครับวันก่อนเนี่ยผมไปเนี่ยทานอาหารเนี่ยน่าทึ่งมากเนี่ยเด็กตัวประมาณสักอยู่อนุบาลเนี่ยเนาะ นะฮะอย่างเก่งก็ไม่เกินปหนึ่งเนี่ยช่วยพ่อขายไอ้นั่นอะไอ้ลูกชิ้นปิ้ง สีหน้าเขายิ้มอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ถือเนี่ยลูกชิ้นนะแล้วพ่อก็คอยบอกว่าเนี่ยโต๊ะนั้นโต๊ะนี้อะไรเงี้ยเนาะเด็กมันเราผมมีผมมีความรู้สึกเด็กเด็กมันรู้สึกว่าตัวเองกำลังเล่น <laughs> นึกออกไหม นะมันเล่นขายของ นะและสีหน้ามันยิ้มมันสนุกแล้วมันคอยจะวิ่งเอาของไปให้เนี่ยผมบอกโอ้เด็กคนนี้เนี่ยนะ นะถ้าพ่อแม่อยู่อย่างนี้เขาจะโตขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องลำบากสำหรับเขาเลยถูกป่ะ เห็นไหมฮะ ทำนองเดียวกันเนี่ยเราไปดูเนี่ย นะเด็กบางคนเนี่ยเห็นพ่อแม่ขุดดินตัวเองก็เที่ยวจับโน่นจับนี่อะไรต่างๆนะตอนเด็กๆนะ ไอ้ตรงที่เราฝึกได้เนี่ยเราไม่ฝึก ที่ใครอยู่ศูนย์เด็กเล็กดูแลศูนย์เด็กเล็กเราก็รู้ว่าเด็กอายุศูนย์ถึงหกขวบเนี่ยนะสมองกำลังที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว เขาเป็นช่วงที่สมองเนี่ยเขาเรียกว่าเจริญเติบโตเร็วที่สุดในความเป็นช่วงของความเป็นมนุษย์เลย นะแต่หลังจากนั้นโตนะแต่อัตราการโตเขามันช้า นะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยทิ้งช่วงเขาเรียกว่าหน้าต่างแห่งโอกาสในการพัฒนาเด็กไปเนี่ยนะโดยความไม่รู้ นะ โดยความความไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยนี้เด็กสมัยก่อนกับสมัยนี้ นะครับพอสมัยก่อนเนี่ยมันมีตัวช่วยเยอะใช่ไหมฮะเรื่องธรรมะเรื่องนิสัยคนเรื่องตัวอย่างเนาะมันไม่วุ่นวายเหมือนสมัยนี้แต่สมัยนี้สื่อเข้ามาใช่ไหมครับที่อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะนะครับเรื่องสื่อเรื่องอะไรต่างๆตัวอย่างอะไรต่างๆกระตุ้น พอกระตุ้นเด็กเสร็จแล้วพ่อแม่ยังสอนลูกเหมือนเดิม เนาะ นึกออกไหมฮะ แล้วไม่ไม่ใช่เหมือนเดิมด้วยนะแย่กว่าเดิมอีกนะ เห็นไหมฮะ ตัวแปรที่มันจะทำให้เด็กเนี่ยแย่เนี่ยมันมากขึ้นกว่าเก่ามหาศาลแต่ความสามารถของผู้ปกครองและพ่อแม่กลับลดลงกว่าแต่ก่อนเยอะเลย แล้วเด็กไม่มีปัญหาได้ยังไง จริงไหม นะอ่ะเราดูต่อเนาะ นั่นนั่นคือตัวพ่อแม่ นะครับตามลูกไม่ทัน แล้วก็บางทีพ่อแม่ก็ ไม่ได้เป็นครูคนแรกของลูกไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่เป็นครูให้กับลูกนะ เดี๋ยวนี้พอเกิดมาคิดว่าครูก็คือโยนลูกให้กับโรงเรียน ใช่ไหมนะครับแล้วตัวเองที่เป็นครูคนแรกและต้องสอนวิชาชีวิตเนี่ยแล้วตัวเองไม่ได้สอนเลยอะ แล้วโรงเรียนสอนเหรอวิชาชีวิตโรงเรียนก็ไปสอนแปดกลุ่มสาระวิชาแล้วในด้านที่สุดเด็กก็โตมาแล้วก็นะไอ้วิชาชีวิตที่ควรจะได้จากบ้านก็ไม่ได้ เนาะไอ้วิชาการที่จากที่โรงเรียนนะครับก็ไม่ตั้งใจอีกนะ และสมัยก่อนเนี่ยวิชาชีวิตกับวิชาชุมชนเนี่ยเด็กตามพ่อแม่ไปทำไร่ทำนาเด็กรู้ชุมชนของตัวเองเพราะตามพ่อแม่ไปถูกไหมฮะ นะและพอโตขึ้นมารู้จักใช้ทุนในชุมชนเนี่ยนะฮะมาสร้างอาชีพได้ เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กไม่มีวิชาชีวิตเด็กไม่มีวิชาชุมชนพ่อแม่ส่งเรียนอย่างเดียวแต่มันไม่เรียนพอไม่เรียนปั๊บพอมันออกนอกระบบปั๊บเนี่ยฐานชีวิตหายเลย ถูกไหมฮะวิชาชีวิตไม่มีวิชาชุมชนไม่มีมันก็ลอยเท้งเต้งที่เราเห็นนั่นแหละ แล้วมันจะไปไหนอะยาเสพติดเพศสัมพันธ์อะไรต่างๆนะเพราะฐานชีวิตมันไม่ได้ถูกปูมานะครับ เท่าที่ควรเนาะอันนี้อยากจะให้เราชี้ให้เห็นลงไปลึกๆเพื่อเราจะได้เห็นชัดขึ้น ครูมุ่งสอนวิชาการละเลยความรู้สึกของเด็ก นะทั้งๆที่เด็กเนี่ยมันต้องสุขสนุกอะไรต่างๆนะแล้วค่อยๆเรียนวิชามาทีหลัง พวกเราที่ดูแลศูนย์เด็กเล็กก็ปวดหัวกับผู้ปกครอง พอเอาเข้ามาศูนย์เด็กเล็กนะก็คาดหวังบีบคั้นใช่ไหมให้ครูศูนย์บอกว่าทำไมลูกตัวเองอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ใช่ไหมทำไมกอไก่ถึงฮอนกฮูกทำไมยังท่องไม่ได้ นะแล้วรู้ไหมว่าเด็กวัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องวิชาการก่อน นะมันเป็นเรื่องพัฒนาร่างกายจิตใจกล้ามเนื้ออะไรต่างๆใช่ไหมก็ความไม่รู้ไง ถูกไหม นะไอเด็กปฐมวัยเนี่ยนั่นคือคนไข้ นะพ่อแม่เป็นหมอครูศูนย์เด็กเล็กเป็นหมอแต่ครูศูนย์เด็กเล็กกับผู้ปกครองเนี่ยนะ ไม่เคยนั่งคุยกันอย่างจริงจังว่านะครับความเข้าใจกันในการที่จะเยียวยาเด็กด้วยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเจอก็คือผู้ปกครองก็จะบ่นสู่ครูศูนย์ครูศูนย์ก็จะบ่นผู้ปกครอง ใช่ป่ะ ก็กลายเป็นว่าครูที่ควรจะต้องมานั่งคุยกันก็มาทะเลาะกันเอง ใช่ไหมฮะแล้วก็โยนกันไปโยนกันมานะ อย่างเงี้ย แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยดูลูกอยู่ไม่กี่คนนะแต่ครูศูนย์ดูลูกดูเด็กไม่กี่คนนะ นะแล้วมาคาดหวังให้ครูศูนย์จะต้องดูลูกตัวเองตัวเองยังไม่ดูลูกตัวเองแล้วจะให้ครูศูนย์มาดูแล ใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งของอย่างนี้บางทีเนี่ย เราจะมานั่งว่ากันไม่ได้ สิ่งที่เราต้องเห็นก็คือความไม่รู้ พอความไม่รู้หน้าที่เราก็คือทำให้พ่อแม่เนี่ยเห็นได้ยังไง นะว่าเด็กจะดีไม่ได้ดีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ครูอย่างเดียว นะอย่างนี้เป็นต้น อ่ะ คนในชุมชน นะครับและผู้นำชุมชนไม่เห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กและเยาวชน นะครับ เราเห็นไหมฮะเรื่องพัฒนาเด็กเรื่องอะไรครูศูนย์บ่นบ่อยใช่ไหม นะบางทีไม่ค่อยได้รับการเหลียวแลไม่ค่อยได้เอาใจใส่อะไรต่างๆงบประมาณถูกลงไปในเรื่องสิ่งปลูกสร้างสิ่งโน้นสิ่งนี้นะแต่งบประมาณจะพัฒนาคนสร้างคนจริงๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องให้ความสำคัญน้อยเพราะมันจับต้องได้ยากเนาะแล้วมันหาเสียงได้ยากอะไรต่างๆนะมันไม่เหมือนกับเรื่องไปทำนะถนนเห็นเลยได้คะแนนเสียงเลยใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย นะฮะต้องคิดยาวๆนะ นะครับถนนสร้างไปเถอะ นะแต่ไม่มีคนใช้ไม่มีคนอยู่ในอนาคตเพราะเขาอพยพออกไปอยู่ที่อื่นหมดเนี่ยนะและใครจะเป็นคนใช้ นะถ้าเราไม่พัฒนาคน แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีด้วย นะ เล่นการพนันกินเหล้า นะทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็ไม่ อะไรไม่ไม่มีความสามัคคีให้เด็กเห็น คนสมัยโบราณเนี่ยอย่างที่ผมว่า นะครับเขารู้กันจากกันหมดนะเขาพึ่งพาอาศัยกัน นะครับ ทำกับข้าวสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ทำกินคนเดียวหรอกเนาะ ใช่ไหมพอทำเสร็จแล้วก็ตักไปให้ข้างบ้าน นะ และพอคราวหน้าข้างบ้านทำอะไรก็ตักมาให้เราถูกไหมฮะ นะมันก็ผ่าน เด็กมันก็เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วเอ้า นะแม่พอหุงทำไมทำไข่พะโล้แล้วบอกเอ้าเอาไปให้บ้านนั้นหน่อยดิ ใช่ไหมฮะแล้วพอถึงทีเนี่ยบ้านนั้นแกงแกงแกงเขียวหวานไก่มาเอามาให้บ้านเด็กมันเห็นอยู่อะ ใช่ไหม ไม่เห็นต้องสอนอะไรเลยใช่ไหม นะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่ทำแต่เราสอนลูกเดียว นะ มีน้ำใจกับน้องหน่อยดิ นะอย่าทะเลาะกับน้องดินะน้องก็ต้องนั่นพี่บ้างดิอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ มันไม่ค่อยได้ผลแล้วนะครับเราพูดแล้วสิ่งสิ่งกระทำกับคำพูดเนี่ยมันไม่ได้ล้อไปด้วยกันนึกออกไหมฮะ เด็กมันเห็นมันเห็นของจริงแล้วก็ขณะเดียวกันไอ้คำพูดที่เราสอน จงเป็นคนดีเถิดเนี่ยเนาะ มันใช้ยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็กลับมาอยู่ที่เรื่องของไอ้วิธีการนะ เรื่องพระเรื่องเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดตัวสุดท้ายคือสื่อและเทคโนโลยีเนาะ สื่อและเทคโนโลยีที่เข้ามาซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีไม่มีโทรศัพท์ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีมือถือไม่มีทีวีเด็กมันก็ไม่ถูก กระตุ้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ว่าถ้าเราไม่พอประมาณกับมันในท้ายที่สุดนะครับมันก็ดึงเราไปในท้ายที่สุดเนี่ยเราจะรับผลทางด้านลบมากกว่าผลทางด้านดี นะ เราไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะ มันมีทั้งดีและเสียแต่ไอ้สิ่งดีเราใช้สิ่งไม่ดีเนี่ยเห็นมันไหมแล้วก็ป้องกันมันได้ไหม นะไม่ใช่ปล่อยมันไปตามยถากรรมตอนนี้เราปล่อยไปตามยถากรรมและในท้ายที่สุดเราก็มานั่งบ่นนั่งอะไรต่างๆเนี่ยนะ นะครับ ผู้ใหญ่มองเห็นเด็กที่ผมบอกอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วที่คุยกับเขาเนี่ยนะเอาไปเร็วๆเนาะ ผมคุยกับทั้งเด็กเยาวชนผู้ปกครองครูและทุกคนเนี่ยนะฮะ ทุกคนมีความคาดหวังเดียวกันหมดเลยเรื่องนิสัยเด็กเป็นคนดีรักตัวเองรักครอบครัวมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม หน้าที่การงานก็อยากให้ทำงานสุจริตมั่นคงมีรายได้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ดี ทุกคน เป้าเดียวกันเลยนะ นะครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่ามีเป้าเดียวกันแต่ไม่เคยมาดูวิธีการ นะไม่เคยดูปรึกษาหารือว่าใครเนี่ยนะฮะเขาเก่งเขาเด่นตรงจุดไหนใช้บทบาทของตัวเองในการช่วย นะครับ ทีนี้ผมก็ไปถามว่าอ้าวแล้วเรื่องเด็กเยาวชนบางพื้นที่ก็สนใจ สนับสนุนนะ ผมก็ถามต่อบอกว่าเอาทำทำอะไรกันบ้าง จัดค่ายคุณธรรมค่ายต้านยาเสพติดกีฬาต้านยาเสพติดการแสดงของเด็กเยาวชนในเทศกาลต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะ นะครับอันนี้เปรียบเสมือนเป็นยาใช่ไหมที่เราเยียวยาให้กับเด็กถูกไหม แต่คำถามว่ายามันพอหรือไม่ ถ้ายาพอปัญหาเด็กต้องลดลงถูกไหม ถ้าเราจะวัดว่ามันเราทำดีแล้วหรือไม่ดีไม่ใช่วัดว่าเราได้ทำแต่ต้องไปวัดทำแล้วผลมันเกิดอย่างไร นะเพราะฉะนั้นมันต้องตัวปัญหาเป็นตัวตั้งสิ่งที่เราทำทั้งหลายเนี่ยมันต้องไปคลี่คลายปัญหาลดปัญหาเราถึงทำทำทำนี้ถูกใช่ไหมครับ แต่ถ้าทำไปเสียเงินเสียคนเสียเวลาเสร็จปัญหามากขึ้นเรื่อยๆทำไปทำไมอ่ะ พอในท้ายที่สุดทุกคนก็เหนื่อยทำแล้วไม่เห็นผลนะแล้วก็ไม่ศรัทธากับสิ่งที่ทำนะแล้วก็มีความท้อมีความถอยใช่ไหมฮะเพราะมันไม่เห็นผลนะเงินก็เสียเวลาก็เสียพอไม่เห็นผลแล้วไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหมคนมันก็ต้องคิดอย่างนั้น นะ ทีนี้จุดอ่อนของเนี่ยของรูปแบบที่เราทำกันมาในอดีตเนี่ยนะฮะของอบตหรือท้องถิ่นเนี่ยทำการทำเป็นกิจกรรมระยะสั้นทำแล้วจบเหมือนไฟไหม้ฟาง ไม่มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงไปสู่การพัฒนานิสัยเด็กและเยาวชนอย่างมีประสิทธิภาพ นะถ้าเป็นคนไข้กินยาก็กินไม่ครบสูตร แต่ที่ผมว่านะกินจนอาการยังไม่หายอะ เนาะ นะครับหน้าที่เราคือมาหาคิดค้นตัวยาเนาะตัวยาที่จะ ใช้กับเด็ก ขาดการมีส่วนร่วมของพ่อแม่ผู้ปกครองและคนในชุมชน นะฮะ เห็นไหมฮะ ข้างบนเนี่ยพ่อแม่อยากได้นะ แต่เราไม่เคยจับระดมความคิดเห็นและทำให้เขาตระหนักเขาเห็นและก็มีเส้นทางเดินหรือสิ่งที่เขาทำได้ เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพอทำกิจกรรมเด็กพ่อแม่ไม่มาร่วมบ้างพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ให้ความร่วมมือแม้แต่เนี่ยเพลงอีแซลเมื่อคืนผมนั่งคุยก่อนก่อนที่คุณครูที่เขาฝึกนะก่อนที่เขาแสดงนะเขาบอกว่าเนี่ยมีพ่อแม่ผู้ปกครองน้อยมากนะที่เข้าใจเนี่ยแล้วก็สนับสนุนลูกนะครับส่วนใหญ่ไม่เอา <laughs> ขณะที่เราบอกโอ้นี่เป็นโอกาสที่ดีของลูกของเด็กใช่ไหม แต่พ่อแม่ไม่เอาพ่อแม่ไม่สนับสนุน อย่างนี้เป็นต้น นะครับพ่อแม่ยังมองไม่เห็นว่านี่แหละเราเข้าสู่อาเซียนอันนี้แหละมันจะกลายมาเป็นจุดเด่น ใช่ไหมจุดขาย ขณะที่พ่อแม่ก็ยังมองบอกว่าโอ้ยอีแซว นะ มันไม่เหมือนกับของอะไรนะคาราวานคาราบาว <laughs> นะอะไรต่างๆพวกนี้ผมก็ถามบอกเนี่ย ดีนะแล้วสภาวัฒนธรรมเขาว่ายังไงบ้าง อาจารย์เขาบอกว่าสภาวัฒนธรรมไม่เคยพูดถึง นะและงานดอนเจดีย์ตรงนี้เนี่ย นะครับก็ไม่เคยนะก็ไปเอาแอดคาราบาวมาไปเอาดนตรีอะไรมาใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น ผมบอกเออมันก็แปลกเนาะ <laughs> เห็นไหม นะกระแสของสังคมที่มันพาไป ไม่ครอบคลุมประเด็นเด็กและเยาวชนในชุมชนเพราะว่า พอเราเตะฟุตบอลเนี่ยมันก็มีแต่ผู้ชายไปเล่นแต่เดี๋ยวนี้ดีหน่อยบางที่มีฟุตบอลผู้หญิงใช่ไหม นะครับแต่มาเตะเฉพาะช่วงอายุอ่ะ และไอ้เด็กเล็กๆอ่ะ ทิ้งมันไปไว้ไหนอ่ะ มันเล่นหมากเก็บเป็นมันเล่นห่วงยางเป็นมันกระโดดยางเป็น ทำไมไม่จัดกีฬาให้มันบ้างไง ใช่ไหม ทำยังไงไม่เปิดให้เด็กทุกเพศทุกวัยเนี่ยเขาได้มีโอกาสนะก็ตามศักยภาพตามอะไรของเขาอะ ใช่ไหมครับเราก็เลยภาพเราไปจับอยู่แต่เรื่องกีฬาสำหรับเด็กโต บางทีไปเตะฟุตบอลเสร็จนะตีเตะฟุตบอลเสร็จไปฉลองไปกินเหล้าต่อ นะเตะฟุตบอลเสร็จไปไปเสพยาต่อก็มี เห็นไหมฮะนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปดูว่าได้ทำอะไรเนาะ คำถามของเราคือทำแล้วมันเกิดอะไรมากกว่า นะคำถามที่ดีคือว่าไม่ใช่ว่าได้ทำแล้ว คำถามมันอยู่ที่ทำแล้วมันเกิดผลอะไร นะ เห็นไหมฮะคำถามมีความสำคัญเนาะ นะครับ ไม่มีการวางแผนร่วมกันของผู้ดูแลเด็กและช่วงแต่ละช่วงอายุนะครับ อันนี้จะโยงต่อไปถึง นะฮะ งานที่เรา ค่อยๆนะทำไปเนี่ยนะฮะ ผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะเคยฉายพวกเราบางคนเคยเห็นเนาะ ผมเอาเรื่องนี้ฉายให้พ่อแม่ดูแล้วก็ผมคุยกับพ่อแม่เขา แล้วก็ชวนเขาเนี่ยนะฮะอย่างที่เราเห็นที่ห้วยมะลอยหรืออะไรก็ตามเนี่ยเนาะ เอาของจริงให้พ่อแม่เขาดูนะฮะสลดป หกข่มขืนเด็กนักเรียนอนุบาล ชมพันวิธีสู่ความตายป ห้า สลดนะ กระโดดเนี่ยน้อยใจพ่อห้ามเล่นเกมป หกคิดสั้นโดดตึกเรียนดับสยอง พ่อแม่เขาเคยคิดไหมลูกจะเป็น นะม หนึ่งคว้าปืนยิงหัวอ้อนแม่ซื้อมือถือ นะครับมือถือใหม่ไม่ได้ดั่งใจเลยประชดชีวิต นะ จับเด็กเจ็ดขวบตัดลิ้นแก๊งแสบบีบให้ขอทานหาเงินอันนี้ก็คือเขมร นะอาชญากรข้ามชาติที่มาพร้อมกับอาเซียน นะ บุกจับมสองฆ่าพี่มสามหมกล่องน้ำอำพรางมสี่เดือดยิงน้องมสามหน้าเสาธงเจ็บสาหัสมสี่แค้นครูคว้าไม้ขาโต๊ะฟาดครูปางตาย นะ แต่ก่อนเราเห็นแต่ครูตีเด็กใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าพอมายุคนี้เขาบอกห้ามครูตีเด็ก แต่เขาลืมไปว่าห้ามเด็กตีครู <laughs> นะฮะ เด็กไปทัศนศึกษาเนี่ยอยุธยาที่นี่เองอ่ะคอมเมนตีการชุลมุนหน้าวิหารดังกรุงเก่า เพราะฉะนั้นวัดวาไม่สนใจแล้ว ใช่ไหม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีในหัวใจของเด็ก เนาะ และเดี๋ยวนี้วัดในกรุงเทพไอ้วัดในแถวแถวเนี้ยไปดูเถอะ ตู้บริจาคถูกงัดแงะหมดแล้ว ใช่ไหม พระเพลอะอะไรเนี่ยตู้บริจาคเนี่ยนะใส่กุญจงกุญแจถูกงัดแงะถูกงัดแงะเพราะยาเสพติด นะเพราะคนที่ไปติดยาติดยาแล้วก็เกิดกระบวนเกิดผลเชื่อมโยงมา สามสาวเนี่ย แพร่คลิปข่มขืนประจานน้องมสาม เห็นไหมเราใช้ไอทียังไงเราใช้เทคโนโลยียังไง นะเทคโนโลยีถ้ามันไม่ถูกกำกับด้วยคุณธรรมจริยธรรมมันไม่ได้ถูกกำกับด้วยเรื่องความความถูกต้อง นะ เพราะฉะนั้นเราเห็นไหมเราเข้าเว็บไซต์มันจะมีทั้งเรื่องของไวรัสเยอะแยะเลยถูกป่ะนะ เก่งมีความรู้นะ มันสามารถสร้างไวรัสออกมานะฆ่าแล้วสร้างใหม่ฆ่าแล้วสร้างใหม่เนี่ยนะ เนี่ยความเก่งของคนเห็นไหมเอาใช้ในทางที่ผิด เพราะมันไม่มีคุณธรรมมันไม่มีจริยธรรมเป็นตัวกำกับ และไอทีของเราก็เหมือนกันเนี่ยเด็กมาใช้ในลักษณะที่นะครับในทางที่มันเป็นปัญหา นะมหกผูกคอ ฆ่าตัวตายเพราะผลการเรียนแย่ นะ อันนี้เป็นรูปผอนะฮะผอที่ร้อยเอ็ดนะฮะ ก่อนตายเขียนไว้ไงฮะ ตนเองเป็นคนที่ไม่มีอะไรให้ดีใจ เรียนก็ไม่ได้เรื่องเรียนไม่จบไม่มีอะไรดีไม่เอาไหน ไม่มีอะไรดีสักอย่างไม่มีประโยชน์กับใครอยู่ไปก็เท่านั้น นี่คือเด็กไทยที่จะเข้าสู่อาเซียน นะ ความหมายมันคือยังไงก็คือ self-esteem เด็กมันต้องถูกสร้างความภาคภูมิใจใช่ไหมในสิ่งดีๆมาตั้งแต่เด็ก เด็กเล็กๆทำดีแม่ชมเชียร์ให้เขารู้ว่าความดีเป็นสิ่งที่ต้องทำต่อ ใช่ไหมสิ่งไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วนี้เราละเลยในการจะชมละเลยในการที่จะติลูกอะไรต่างๆปล่อยไปในขณะที่เด็กมันก็ขาดโอกาสในการที่จะเรียนรู้ว่าสิ่งไหนที่เขาควรต้องทำต่อสิ่งไหนที่เขาควรจะหยุดอะไรต่างๆนะแต่จะถูกอารมณ์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม อยู่บ้านแม่ก็ด่าไปโรงเรียนครูก็ด่า นะ ในชีวิตของเด็กเนี่ยเขาก็มีแต่ความรู้สึกว่ามันมีอย่าถูกนะถูกอะไรต่างๆและในที่สุดความเก็บกดของเด็กเนี่ยมันก็ไหลไปออกทางเพศกับเรื่องของยา นะ แต่ถ้าเด็กเขามีคล้ายๆเรียกว่าถ้าภูมิคุ้มกันเขาดี นะเรื่องภายในของเขาดีเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ นะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้กับมันได้ใช่ไหม นะ นะครับ นึกว่าโตแล้วจะเอาตัวรอดพ่อแม่ขายวัวขายควาย นะฮะส่งให้ลูกเรียน ใช่ไหมฮะ <laughs> เนี่ยขนาดอยู่จุฬาอยู่เกษตร นะ ปริญญาโท เจอปัญหาชีวิตแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้ เห็นไหมฮะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องฝึกตั้งแต่เด็กนะฮะ ฝึกจากโจทย์ง่ายๆไปสู่โจทย์ยากๆถูกไหม คนเราถ้าไม่ฝึกตั้งแต่เด็กอยู่กระโดดไปเจอโจทย์ยากเลยเนี่ยนะเอาตัวไม่รอด นะ นะครับ เนี่ย อันนี้ชี้เราให้เราเห็นว่าปัญหาเนี่ยมันมีความโยงใยอยู่เยอะ